สวัสดีครับเจียมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาพร้อมกับตัวละครตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Skyler ความจริงตัวละครตัวนี้เนี่ยเคยรีวิวไปแล้วใน Advanced Server แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าเขากำลังจะเข้ามาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ไทยแล้ว เราก็จะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึง รวมถึงวิธีการหาของตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับในตู้ Character Royale หรือว่าตู้สุ่มตัวละคร ตั้งแต่วันที่ 4 ไปจนถึงวันที่ 12 มีนาคมนะ 4 ถึง 12 มีนาคม เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเรามาดู skill ของตัวละครตัวนี้ดีกว่า นะ Skyler เนี่ยจะเป็น CEO หนุ่มและดาราซูเปอร์สตาร์นะครับ จะเป็นตัวละครที่มีการ collab กันระหว่างGarena Free Fire เวียดนามนะครับ แล้วก็ซูเปอร์สตาร์ของเขาที่มีชื่อว่า MTP นะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงกิจกรรมของ MTP นะที่เรามีทั้งการแจกของเยอะแยะมากมายนะรวมไปถึงมีของขายเกี่ยวกับ MTP เข้ามาในเกมด้วย ถ้าเกิดใครยังจำไม่ได้นะครับ ก็ แวะมาบอกว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะเราจะมีการแจกของของกิจกรรม MTP เป็นของถาวรอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะครับ 1 2 3 4โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละหลายชิ้นแหละหลายชิ้นแหละ และตัวละครตัวนี้ดีกว่านะตัวละครตัวนี้ไม่ได้แจกแต่ว่ามาขาย skill ของเขามีชื่อว่า Riptide Rhythm นะ skill เนี่ยจะแบ่งเป็น2 part ด้วยกัน ก็คือ part ที่เป็น skill แบบกดใช้หรือว่า Active Skill กับ skill ที่เป็นแบบ ไม่ใช่กดใช้คือเป็นแบบ Passive ติดตัว นั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังว่า skill แต่ละอย่างทำอะไรได้ แล้วก็เอาเข้าไปใช้ให้ดูภายในเกมด้วย skill เนี่ยเขาบอกว่าปลดปล่อยขออ่านตรงนี้ดีกว่าจะให้เห็นเต็มๆปลดปล่อยคลื่นเสียงออกไปด้านหน้าสร้างความเสียหายต่อ ice wall ในระยะ 100 เมตรจำนวน 5 หน่วย cooldown 40 วินาที ส่วน skill แบบ passive หรือติดตัวคือเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือดตามจำนวน ice wall ที่ Skyler ได้ใช้ในเกมนี้เริ่มต้น 9 หน่วย เอฟเฟกต์ฟื้นฟูไม่สามารถทับซ้อนกันได้ พี่ว่าอ่านแบบนี้เราจะงงนะ พี่สรุปให้ใหม่ดีกว่า ความสามารถที่ 1 ที่กดใช้คือ ถ้าเกิดมี ice wall ในระยะ 100 เมตร ไม่ว่าจะมีกี่อันก็ตามนะครับ เราจะทำลายทิ้งไป 5 อัน จังหวะที่เรากดใช้เนี่ยมันจะเป็นการปล่อยคลื่นลูกแดงๆออกไป แล้วก็มันจะไปชน ice wall แล้ว ice wall แตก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 ไป 5 อัน ต่อให้เป็น ice wall ที่มี โรโบอยู่ก็จะแตกนะครับ 5 อันในระยะ 100 เมตร ซึ่งรวมทั้งของเราและของเพื่อนและของศัตรูคือพุ่งพุ่งหายหมดเลยนะครับ 5 ชิ้น เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องมีความแม่นยำในการใช้ skill แล้วก็ต้องใช้อย่างระมัดระวัง เนื่องจากว่ามันทำลายทั้งของเราและของเพื่อนด้วยนะครับ การที่เรากดใช้ไปเนี่ยถ้าใช้ไม่ดีคือเพื่อนกั้น ice wall อยู่ ice wall เพื่อนหายนะหรือว่ากดใช้ไม่ดีเอาเล็งลงพื้นเสีย skill ฟรีๆ มาถึงที่สกิลติดตัวหรือว่า passive skill ของตัว Skyler กันบ้างนะครับ สกิลนี้คือการที่เรากดวาง ice wall ไปอ่ะมันจะเพิ่มเลือดของเรานะภายในเวลา 4 วินาทีมันจะเพิ่มเลือด 9 หน่วย 10 หน่วย 11 หน่วย 12 หน่วย เท่ากับว่า 4 วินาทีเราจะได้เลือดขึ้นมา 42 หน่วย ทีนี้ถ้าเกิดเราไปใช้กับคาเปล่ามันจะได้เป็น 45 หน่วย แต่พี่ว่า 3 หน่วยจากคาเปล่าไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น เราไม่ต้องใช้กับคาเปล่าก็ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราตั้ง ice wall 2อัน อันแรกก็ตั้งไปปุ๊บรอ 4 วิเลือดรีมา 42 ตั้งอันที่ 2 รออีก 4 วิเลือดรีมาอีก 42 นะ เราตั้งอันที่ 3 รีอีก 42 แต่ถ้าเกิดเราตั้งอันที่ 1 แล้วรอ 1 วิตั้งอันที่ 2 มันจะกลายเป็นว่าเราจะรี 9 แล้วมันจะ refresh ทิ้งอ่ะ มันก็จะกลายเป็น 9 แล้วก็ 9 10 11 12 เท่ากับว่าเราจะได้รีเลือด 51 หน่วย เพราะฉะนั้นการใช้ Skyler ให้คุ้มคือตอนเราตั้ง ice wall แล้วเนี่ยต้องดูด้วยนะว่าเราผ่านไป 4 วิหรือยัง ถ้าเกิดเราผ่านไป 4 วิแล้วเราค่อยกดใช้ ice wall ที่ 2 เราจะได้การรีเลือดแบบเต็มๆ 42 หน่วยทุกครั้งที่เราตั้ง ice wall เหมาะสำหรับใครบ้าง เหมาะสำหรับคนที่ชอบจุกนะ เนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้จะใช้ในการจูกและการชาร์จได้ค่อนข้างดี มันสามารถทำได้ 2 แบบ แบบแรกก็คือการทำลาย ice wall ของฝั่งตรงข้าม แบบที่ 2 คือการทำลาย ice wall ของตัวเอง เพื่อสร้างเขาเรียกว่าการเข้าทำแบบไม่ทันตั้งตัว การเข้าทำแบบเซอร์ไพรส์ปกติสมมติว่าเราตั้ง ice wall อยู่ข้างหน้าใช่ไหม เขาก็ต้องคิดว่าเอ้ยเราจะอ้อมซ้ายหรืออ้อมขวา อันนี้ก็กดบึ้ม ice wall ตัวเองเข้าจากข้างหน้าได้เลย ต่อให้เขามี ice wall ที่กั้นเขาอยู่อะ ice wall ทั้งของเราและของเขามันจะหายไปทั้งคู่ เท่ากับว่าเราสามารถสร้างการเข้าทำแบบที่เขาคาดไม่ถึงได้ เขาอาจจะแบบให้ไปดักทางซ้ายหรือดักทางขวาเราเข้าตรงกลางเลยทีเดียว อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ การรีเลือดจากการตั้ง ice wall เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบสายจุกมากๆนะ คือเดี๋ยวก็กดโดดหน้าต่างออกมาวิ่งอ้อมบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้ง ice wall รีเลือด40 ตั้ง ice wall รีเลือด40 นอกจากการตั้ง ice wall เสร็จแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้หน้ากากนะเพื่อรีเลือดไปพร้อมกับตั้ง ice wall ได้ด้วย เราก็จะได้เลือดประมาณ 67 หน่วยบวก EP อีก25 หน่วยนะกดแค่ 2-3 รอบก็เลือดเต็มแล้ว เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่คุ้มนะแต่ถ้าถามว่าจะใช้เยอะขนาดไหนในหนึ่งทีมพี่คิดว่าไม่ควรมีเกิน 1 คนนะคนอื่นควรจะไปใส่สกิล active อื่น เนื่องจากว่าสกิลของ active ของตัวเนี้ยมันไม่สามารถไปใส่กับสกิล active หรือว่าสกิลกดใช้งานของตัวอื่นได้ถูกไหมคือปกติสกิลกดใช้งานเราสามารถใช้ได้แค่สกิลเดียว เพราะฉะนั้นคนในทีมเราก็ควรจะมีโคโน่หรือถ้าเกิดทีมเราอยากใช้ตัวครูก็ใช้ได้ อยากใช้เค เคก็เป็นตัวดีในการเล่นแบบทีม หรือใครจะใช้อโลกก็เป็นตัวที่ยังดีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอโลกเคหรือว่าโครโนหรือว่าครูก็ตาม ตัวนี้พี่ว่ามีแค่คนเดียวต่อทีมก็พอสกายเลอร์เนื่องจากว่ามีเยอะไป ice wall ก็ไม่มีให้ทำลายนะ เอาสู้เอาไปรีเลือดจากอโลกไปรีเลือดจากเคเรียก EP จากเคหรือว่าไปเปิดเกราะของโคโนก็น่าจะมีประโยชน์กับทีมมากกว่า เพราะฉะนั้นใส่ตัวเดียว ทีนี้เดี๋ยวเข้าไปดีอ๋อก่อนที่จะเข้าไปเล่นในเกมถามว่าเหมาะกับตัวไหนเอาจริงเหมาะสุดคือโจเซฟ เพราะว่าโดนยิงเราก็ได้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นใช่ไหม speed rush แล้วก็วาง ice wall ก็จูกแล้วก็รีเลือดรีเลือดไปเรื่อยๆแต่ที่พี่ใส่อันนี้มาเพราะว่าพี่ไปเล่น CC เอาออกก่อนเดี๋ยวจะไปรีวิว skill ให้ดูในเกมไม่มีคนรอดชีวิตเลยดีจัง ได้เวลาแล้ววิ่งไปเอา ice wall ก่อน ที่มีคนมาเยอะ ให้ดูนะ Skyler อันนี้คือตั้ง ice wall 1ลูก2ลูก นะ เอามาอีกเอามาอีก ตั้ง ice wall 3ลูก4ลูกยิงทิ้งบึ้มหายหมดเลยความจริงยิงได้ถึง5ลูกนะครับสำหรับ ice wall สวัสดีเพื่อน ทีนี้เรามาดูเรื่องการรีเลือดกันบ้างดีกว่าตัวปรับ หายไป5อย่างเงี้ย เขาไปยิงกับคนกันแบบ นี่นะครับเลือดเหลือ130นะรีจะกลายเป็นประมาณ172 39 49 60 72เห็นไหมกลายเป็น172แล้ว สามารถตั้งต่อได้อีกปุ๊บรีอีกอันนี้ก็จะรีมาเต็ม เห็นปะ แต่ถ้าเกิดเราเลือด อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราตั้งติดกัน2อันเนี่ยมันจะ refresh ตัว stack ของการรีเลือดนะมันจะทำให้เราได้รีเลือดไม่เต็มนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งที่ดีคือตั้งแล้ววิ่งจูไป4วิ แล้วก็จะได้เลือดกันเต็มๆ เขาย่อให้ เนี่ยสมมุติว่า ice wall ใช่ไหมวาง ice wall ปั๊บวาง ice wall ปั๊บแล้วก็ระเบิดทิ้งตุ่มเนี่ยเห็นปะจะหายหมดเลย เลือดเหลือ8จะกลายเป็นเลือด50นะหลังจากกดใช้ ice wall นี่17 27 38 50กดใช้อีกกลายเป็น92การใช้ในโหมด 44 อาจจะไม่ได้ดีมากนะเนื่องจากว่าในโหมด 44 เนี้ยจะมีการจำกัดการใช้ ice wall อยู่ถูกปะแต่ว่าการที่เอาไปใช้ในโหมด ทั่วไปนะโหมดแรงพวกนี้มันจะดีมากๆเนื่องจากว่าเนี่ยตั้ง ice wall เนี่ยตั้ง ice wall ตั้งเสร็จปุ๊บใช่ไหม บึ้มแล้วก็ปังปังนะเขาก็จะแบบเอ้ยไม่ได้ทันตั้งตัวว่าแบบเอ้าทำไมอยู่ดี ice wall หาย โดยเขาทำจาก ช่องทางที่แปลกประหลาด สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับก็วันที่ 4-12 เข้าไปสุ่มกันได้นะครับหลังจากนั้นจะมาขายในร้านค้าอีกหรือเปล่าก็รอดูแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook YouTube นะถ้าเกิดสงสัยอะไรเกี่ยวกับ skill ตัวละครตัวนี้สามารถไปคุยกับพี่ได้ในไลฟ์ Facebook ทุกวัน 3 ทุ่มนะเพจ ARTTO สำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับ